เดี๋ยวก็ตุย ใช่ไหม มันไม่ใช่ของดีอะ ถ้าดีนี่ วงการแพทย์ก็คงจะสนับสนุนให้ไปสูบแล้วนะ เขาไม่ได้มีข้อจำกัดข้อห้ามหรอก ถ้าพูดแบบนั้น เขาคงให้ไปสูบกันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้ว แม่นะครับ FC ก็ไปว่าแต่ช่างใหญ่ โอ้ กินเหล้าเมายำเป ไม่เอาถ่าน ไม่เอาใคร ไม่สนใจใคร ชาวบ้านเขาเกลียดทั้งบ้าน มันรู้ได้ยังไง มันก็ฟังคนอื่นเขาพูดมา ฟังคนนู้นคนนี้เขาพูดมาทางนั้น นะ ในเรื่องที่ไม่ดีเนี่ย มันรับฟังเข้ามาโดยตลอด ถ้าเรื่องดีๆเนี่ย มันก็ไม่พูด ไม่เอา ไม่พูด แต่เรื่องไม่ดีเนี่ยมันจะเอามาพูด เอามาเล่าให้ฟัง ย้ำ ย้ำคิดย้ำทำตลอด โอ้โห เป็นไง FC ย้ำทุกเรื่อง เรื่องที่ไม่ดีเนี่ย เนี่ยเห็นไหม คนไม่ดี คนไม่ดีของมันเนี่ย เสร็จงานนี้ก็จะไปห่มพระธาตุอีก โครงการมีอีกแล้ว เห็นไหมล่ะ โครงการเริ่มแล้ว โครงการมีแล้วนะ เห็นไหม เขาก็จะทำเขาเรื่อยๆ แล้วมันทำอะไร ถามหน่อย มันทำอะไร โครงการมันมีไหม ไม่มี โครงการของมันคือด่าชาวบ้านเข้าไป ใช่ครับผม นั่นแหละ บอกได้เลย มันว่าแต่เขานู่นนี่นั่น ปัจจุบันนี้นะ FC นะ ช่างใหญ่เนี่ยเขาเลิกไปหมดแล้ว เขาไม่กินไม่อะไรนะ ไม่เกี่ยวข้องหมดแล้วนะ มันก็บอกเขาแบกลังเบียร์ ลังเบียร์อยู่นั่นแหละ ทุกวันนี้มันยังพูดอยู่ตลอดเลย ว่าแบกลังเบียร์ไปแช่ที่ร้านกาแฟ มันมีอะไรที่ร้านกาแฟนะ เอาไปแช่ลังเบียร์ เอาเบียร์ไปแช่ แบกลังเบียร์ ลังเบียร์นั้นนะ มันเป็นลังเบียร์ก็จริงอยู่ ข้างในมันเป็นขวดน้ำผึ้ง มันไม่ได้รู้ห่ารู้เหวอะไรหรอก แอดถามแล้วถามอีกเนี่ย เขาก็ยังบอกว่าเป็นขวดน้ำผึ้งอยู่ดี FC เขาซื้อมาให้ แต่เขาก็ไม่มีลังอื่นใส่ ก็ไปใส่ลังเบียร์แค่นั้นเอง ใช่ครับ โครงการเป็นแบบนั้น เชื่อเปล่า เขาด่ากันทั้งบ้านทั้งเมืองเนี่ย มันไม่ได้รู้สึกรู้สาเลย ไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรเลย มันก็ด่าเขาตลอด ด่าทั้งบ้านทั้งเมือง ด่าอยู่งั้น ด่าตัวเจ้าตัวเขาเนี่ย มันไม่เท่าไหร่ใช่ไหม พอเขารู้ว่าด่าเขาแล้วเขาไม่ตอบโต้เนี่ย มันก็ด่าลูกเขา <laughs> ด่าลูกเขาก็ด่าพ่อแม่เขา นะ แล้วก็ไปสาปแช่งพ่อแม่ สาปแช่งลูกเขา ดูมันก็แล้วกัน FC คบกับมันได้ยังไงไม่เข้าใจเหมือนกัน ไม่น่าคบนะ คนแบบนี้ แอดก็ไม่เข้าใจไปคบ ลูกนอกไส้เนี่ยไปคบกับมันได้ยังไง คบกับมันเนี่ยมันจะพูดยังไงก็แล้วแต่มันพูดบอกว่า อย่าไปคืนดีเลย กับผู้บังเกิดเกล้าอย่าไปคืนดีเลยอย่าไปคบอย่าไปอะไร เป็นเพราะไอ้นี่ไปเสี่ยม <coughs> นะไปเสี่ยม ไม่ให้กลับมาคืนดีไม่ <coughs> ให้ทำนู่นทำนี่ FC ก็ลองคิดดู นี่ FC นะคนเราน่ะมันคิดอะไรก็แล้วแต่ มันไม่ได้คิดว่า อันไหนดีอันไหนไม่ดี ใช่ไหม คิดแต่เอาแต่ตัวเอง คิดเอาแต่ตัวเองตัวเองถูกหมดอ่ะ ถูกทุกเรื่องด้วย ไม่เห็นมันจะผิดสักเรื่องนึงโอ้โหแต่ว่าคดีมันเพียบเลย <laughs> คนดีขอนะคนดีศรีอยุธยาเป็นยังไง ไม่เคยไม่มีเลย นะดีเป็นคนดีแต่คดีเพียบ ดียังไง คนที่มันคบอ่ะ สังเกตดู FC ก็ดูเอาเองแล้วกันคนที่คบอ่ะ คดีจะเยอะมาก แต่ละคนได้ไปเยอะแยะ ใช่คนดีเขาเป็นคนดี นะ แต่แอดไม่เคยเห็นผลงานของเขาเลยนะที่เป็นรูปธรรมคนดีของเขาเนี่ยเขาพูดจังเนี่ย ผลงานของเขามีอะไรด่าชาวบ้านเลยนะ <laughs> คนดีเนี่ยนะโอ้โหตายแล้ววะ มีอย่างนี้เหรอด่าชาวบ้านเลยนะคนดีเนี่ยนะวันๆไม่ได้ทำอะไรเลยให้มันเป็น กิจจลักษณะเลยอ่ะ FC นะคนดีในสังคมนะ ทำเพื่อส่วนรวมเขาว่างั้นพรรคพวกเขาก็จะเป็นแบบนี้ทำเพื่อส่วนรวม ทำเพื่อประชาชน นะ แล้วยังไงอ่ะ ประชาชนได้อะไรไม่ได้อะไรสักอย่าง FC มีแต่เสียผลประโยชน์ทั้งนั้นทำไปมีแต่เสียผลประโยชน์ทั้งนั้นเลย FC เอ้ย ไม่เข้าใจเหมือนกันดีตรงไหนวะ <laughs> หาข้อสรุปคำว่าดีเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าตรงไหนแต่ของมันนี่ทำแล้วมันดีนะ ไอ้คนพวกนี้ตาไม่บอด ตาไม่บอดน่าจะเป็นบอดสีหรือเปล่าตาอาจจะมองไม่ชัดนะ เห็นได้ยังไง FC เห็นกงจักรเป็นดอกบัว ฮะ <laughs> เห็นผิดเป็นชอบอ่ะ นะ เห็นความดีเป็นความชั่วเขาทำความดีมันก็บอกทำชั่ว เฮ้ย มันเห็นอย่างนั้นได้ยังไงวะ ตามันบอดแล้วถ้าเห็นแบบนั้นนะ FC เขาทำดีมันก็บอกทำชั่ว เห็นไหม มันจะไม่ก็ทำดีเกือบตายมันบอกไม่เคยดีสักเรื่องหนึ่งก็ที่เขาทำมาไม่เคยดีสักอย่าง เอ้ย มันน่าคิดนะ ตามันบอดหรือเปล่า ดูเหมือนมันจะไม่บอดแต่มันก็บอดนะ ในใจมันยิ่งบอดเลย FC นะบอดใจก็บอดตา ก็บอด หูก็หนวกไม่ได้ยินอะไรเลยไม่ได้ยินฟ้าไม่ได้ยิน สังคมเขาพูดเลย เขามีแต่ด่ามันไม่สน ด่ากูมากูรับได้ <laughs> ขอให้กูได้ ผลประโยชน์เถอะ นะ กูเล่นหมดกูไม่มีปัญหานะโอ้โหเป็นไง ขอให้ได้ผลประโยชน์ไม่สนหน้าอินหน้าพรหมทั้งนั้น สภาพร่างกายเขาก็แย่นะ FC แอดบอกได้เลยสภาพร่างกายมันไม่ได้ดีนะ เกือบจะพิการไปครึ่งตัวแล้วแต่ปากมันยังแจ๋วอยู่ <laughs> เหลือแต่ปากอย่างเดียวเท่านั้นแหละอย่างอื่นสภาพแย่หมดแล้ว ถ้าเป็นเครื่องรถยนต์เนี่ยก็ต้องโอเวอร์ฮอลใหม่หมดเลย เรื่องไหนนะครับเรื่องไหนนะครับที่จะรื้อคดีใหม่ ถ้าเรื่องคดีหลักเนี่ย มันขึ้นอยู่กับ ทางนี้นะครับมันรื้อไม่ได้มันต้องดูว่ามีหลักฐานใหม่ขึ้นมาหรือเปล่า แบบคดีน้องแตงโม ก็ต้องถามว่าพอเขามีหลักฐานใหม่ขึ้นมาเนี่ยเขาก็สามารถจะรื้อได้แต่ต้องให้ไอ้คดีเดิมเนี่ยคดีเก่าเนี่ยให้มันจบไปก่อน แล้วก็ว่ากันใหม่ ว่าเพราะอะไรยังไง นะ แต่แอดว่านะเอาง่ายๆช่างใหญ่รอดไปเนี่ยสมมติช่างใหญ่เนี่ย ยกไปเนี่ยอย่างอื่นช่างหัวมัน อันนี้ถือว่าเราเข้าเป้าแล้วล่ะนะ ถือว่าเราเข้าเป้าในเรื่องนี้แล้ว เราไม่เกี่ยวแล้ว นะใครจะเป็นหรือไม่เป็นก็ช่างหัว ถูกไหม ถามว่าช่างใหญ่ ขาวสะอาดเนี่ยมันก็จบแล้ว คนอื่น จะผิดจะถูกก็ช่างเขาแล้วแต่เขาเลย มันต้องถามฝั่งนู้นอ่ะ เขาจะเอาหรือเปล่าหรือจะไปรื้อใหม่ หาทางนี้ไม่เจอแล้วจะไปหาทางอื่นเนี่ย จะเอาไหม ก็แล้วแต่เขาไง ขอให้ทางนี้เรารอดก็พอเราไม่ข้องเกี่ยวเนี่ยคุณจะไปหาใครก็สุดแท้แต่แล้วกัน ประมาณนั้น แต่ว่าช่างใหญ่เขาจะเรียกร้อง อะไรเนี่ยก็ว่ากันอีกทีนึงนะครับเรียกร้องเอา เกี่ยวกับความเสียหายก็ว่ากันไป เขาจะเอาหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ นะ นั่นแหละก็ว่ากันไป เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันก็อีกสู้กันไปอีกยาวๆนะครับ มีสิเครื่องเสียงมี เมื่อคืนเปิดเพลงทั้งคืนเลยวันนี้ไม่เปิดเมื่อคืนเปิดพักหนึ่ง ช่วงเช้าๆก็เปิดหน่อยแต่เปิดไม่เยอะเพราะว่ามันไม่ใช่งาน มันไม่ใช่งานรื่นเริงงานศพจะไปเปิดเพลงตลอดก็ไม่ได้ มันไม่เข้ากันไม่เข้าเลยล่ะ เขาเอาไว้ ตอนประกาศ แล้วก็พระสวดอะไรประมาณนี้ก็คงจะแค่นั้นแหละ คงไม่มีอะไรมากมายหรอก มันไม่ใช่งานรื่นเริงงานอะไรทั้งนั้นไม่ควร ไม่ควรจะไป รื่นเริงหรืออะไรเงี้ยเราก็ควรจะให้เกียรติกับผู้วายชนนั่นแหละ ให้เกียรติแกนะเราก็อยู่แบบสงบสงบนั่นแหละก็คุยกันไปอะไรกันไปแค่นั้น FC บางคนก็ไม่เหมือนกันนะครับบางคนขึ้นไลฟ์ก็ร้องเพลงนะครับนะสบายสุขใจจริงๆ ใช่ครับผมก็รอไปนะครับอันนั้นน่ะ พอได้มาก็ว่ากันไปแหละนะว่าจะรื้อหรือไม่หรือยังไงแต่อย่าลืมว่าลานไอ้สามเหลี่ยมทองคำน่ะถ้ารื้อเนี่ย มีประเด็นเยอะนะแอดบอกได้เลยมีประเด็นเยอะ ถ้ารื้อเนี่ยเพราะว่าคนที่จะเจอคนที่จะโดนเนี่ยเยอะมากบอกได้เลย มันไม่ใช่แต่เพียงคนที่เขาทำนะ คน ในสำนักงานเนี่ยก็เจอไปด้วยนะเยอะ FC โดนผลมีผลกระทบทั้งนั้น บอกได้เลย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันมีคนที่จะโดนเยอะมาก เราก็ไม่ถึงจะออกตัวไงก็รอให้ได้ไปก่อน ตอนนี้เราก็ยังนิ่งๆอยู่นะครับไม่ได้ออกตัวอะไรทั้งนั้นนะก็อยู่เฉยๆให้มันได้ไปก่อนแล้วกันค่อยว่ากันทีหลังเรื่องนั้นนะ จะเป็นยังไงจะเอายังไงก็ว่ากันก็แล้วแต่ช่างใหญ่เขา เพราะว่าเขาเป็นผู้เสียหายไง FC ก็ว่ากันไปคือสมัยก่อนเราไม่รู้เรื่องกฎหมายตรงเนี้ยนะ กฎหมายที่ดินกฎหมายอะไรเราไม่รู้เรื่องเลย เขาให้สู้ยังไงก็สู้ไปแบบนั้นเขาให้รับก็รับ <laughs> ให้รับก็รับตามนั้นเลย ให้ทำยังไงก็ทำตามหมด นั่นแหละ FC มันถึงออกมาในรูปแบบนี้ ถ้างั้นมันไม่มีปัญหาหรอก นะแล้วพญานาคก็ยังอยู่เหมือนเดิม ป่านนี้เสร็จไปแล้ว แต่ดวง FC นะดวงที่เราเนี่ย ดวงที่องค์ปู่จะไม่ได้อยู่ที่นี่นะ เพราะว่าเขาสร้างมาไม่ได้เพื่อขนย้ายนะ พญานาคหรือองค์ปู่ไม่มีล้อนะ จะขนใสไปนู่นใสไปอยู่ตรงนี้ใสไปอยู่ตรงนู้นบ้างเนี่ยไม่ใช่ เขาสร้างแบบรากฐานมั่นคงมากอะ นะ พอมีคำสั่งออกมาว่าให้รื้อให้ขนออก ถ้าทำด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่ให้ขนออก มันก็มีวิธีเดียวคือต้องรื้อเอาไปตั้งที่อื่น แค่นั้นเอง ต้องไปหาก็คือเหมือนกับเป็นบุญของแกที่ต้องไปอยู่ที่ดีๆที่กว้างๆตรงนั้นนะไอ้ตรงไหนไม่ดีก็อย่าอยู่เลย ใช่ไหม ทางนู้นก็มีแต่ความรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองขึ้นมา มันยังว่าอยู่เลยนะครับแม่นอกไส้มันก็พูดอยู่ไหนบอก สร้างความเจริญนู่นนี่นะเอ้าก็ลองให้องค์ปู่อยู่สิอยู่ที่นี่ก็ต้องเจริญสิถูกไหมอย่างน้อยชาวบ้านก็มีรายได้แหละเด็กๆเด็กๆเล็กๆก็มีรายได้หมดมันลงมาลำก็มีรายได้ แต่ถามว่าปัจจุบันมีไหมล่ะไม่มี องค์ปู่ไม่อยู่จะมีอะไรล่ะ ไม่มีลำไม่มีอะไรก็จบสิใช่ไหมล่ะก็อยู่สภาพตามสภาพปกติ นู่นล่ะไปได้ที่นู่นล่ะเห็นไหมล่ะ งานลำงานอะไรแต่ละทีแม้คนเด็กเด็กเยอะแยะงาน อะไรงานวันดงวันเด็กเห็นไหม เด็กมากันเพียบนะได้เงินได้ของขวัญได้ขนมได้โอ้เห็นไหม ดูเปรียบเทียบกันแล้วก็ที่นี่มีอะไรไม่มี พ่อแม่ก็พาไปเที่ยวเอาสิ <laughs> อยากจะไปไหนก็พาไป เงินทองออกเองจบข่าวไหม จบข่าว FC แค่นั้นเอง สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะเข้ามาแล้วนะครับ นี่แหละนะ เลไลนะครับสวัสดีครับผมนะ ใช่ไหม มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เขาบอกว่าเนี่ยไหนนะ สร้างความเจริญนู่นนั่นน่ะสมัยก่อนมาเมาเหล้ายำเปนู่นนะมันก็อ้างแต่สมัยก่อนไงแล้วสมัยนี้ไม่พูดอ่ะ ไม่พูดอ่ะ เขาทำประสบความสำเร็จทุกเรื่องที่เขาทำ เคยมีไหมที่ไม่ประสบความสำเร็จมีไหม ไม่มีสักเรื่องนึง ถ้าลงมือทำก็สำเร็จทุกเรื่องไม่ว่าเรื่องไหน แล้วมันก็ตำหนิติติงว่าไม่ดีไม่ถูก ไม่ควรไม่ถูก ผิดนู่นนี่นั่นแต่งานที่แกทำก็ประสบความสำเร็จทั้งนั้น มีไหมที่ไม่ประสบความสำเร็จไม่มีเลยสักเรื่องนึง ไม่ว่าจะเป็นงานวัดงานโรงเรียน กิจกรรมภายใน งานแจกพวกเยอะแยะมีไหมที่ไม่ประสบความสำเร็จนะไม่มี ก็ทำผ่านมาด้วยดี อันนั้นมันไม่ใช่ความดีหรอกหรือเป็นความเลวอีก แล้วก็ต้องย้อนถามว่ามันทำอะไรให้เป็นประโยชน์กับสังคมมั่งถามแค่นี้เอาไปรูปมาทำเนี่ยชัดเจนเนี่ย ไม่มีแค่เป็นสะพานบุญเขายังไม่ให้ทำเลย ไม่กล้าเสี่ยง ไม่กล้าเสี่ยงเพราะเสี่ยงไปเดี๋ยวจะเสียฟรีไง เอาจริงๆ